สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้จัดกิจกรรมฮูเร ก็จัดกิจกรรมแจกสไลม์นะคะ แค่ตอบคำถามง่ายๆง่ายมากเลยนะคะ คำถามก็คือ เราชอบสีอะไรนั่นเอง ข้อที่1สีชมพู ข้อที่2สีฟ้า ขอโทษนะคะเมื่อกี้หงาย ข้อที่3สีเหลือง ส่งคำตอบกันมาได้พร้อมที่อยู่นะคะ หรือ ID Line ก็ได้ค่ะ จะได้ไปติดต่อนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ อันนี้แจกของจริงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวด้วยไอตัวที่จะแจกนะคะ ก็จะเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันไม่ค่อยนุ่มนะ ไม่ค่อยนุ่มตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้กดตัดต่อไปนะขอโทษนะคะ นุ่มมากเลย แต่เล่นมากไม่ได้ เราต้องเอาไปเป็นของรางวัลตัวนี้นะคะ ของรางวัล วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย